หน่วยที่ สิบแปด วาล์วควบคุมอัตราการไหล วาล์วควบคุมอัตราการไหลแบบต่างๆ การทำงานของกระบอกสูบหรือมอเตอร์ไฮดรอลิก ทำงานด้วยความเร็วช้ากว่าระบบการทำงานอื่นๆ แต่การทำงานยังต้องการความนิ่มนวลเพื่อไม่ให้งานที่จะทำเกิดการแตกเสียหายหรือถูกกระทบกระเทือน จึงจำเป็นต้องทำการควบคุมให้การทำงานนั้นช้าลงไปอีก โดยการควบคุมให้น้ำมันที่ไหลเข้าอุปกรณ์ทำงานมีปริมาณน้อยลง อุปกรณ์ที่จะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณการไหลของน้ำมัน เรียกว่า วาล์วควบคุมอัตราการไหล วาล์วปรับอัตราการไหล หรือลิ้นหรี่ แบ่งออกได้หลายชนิด ดังสัญลักษณ์และชื่อเรียกต่อไปนี้ หนึ่ง วาล์วหรี่แบบคอขอด สอง วาล์วหรี่แบบช่องแคบ สาม วาล์วหรี่แบบปรับรูคอขอดได้ สี่ วาล์วหรี่ช่องแคบแบบปรับได้ ห้า วาล์วควบคุมอัตราการไหลแบบปรับอัตราการไหลได้คงที่ และ หก วาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียว สรุป การเดินทางของของไหลในท่อ ถ้าเข้าไปในอุปกรณ์ ก็จะมีผลกับอุปกรณ์ทั้งการทำงานและประสิทธิภาพ ดังนั้นเพื่อให้อุปกรณ์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงจำเป็นต้องมีวาล์วควบคุมอัตราการไหล เพื่อควบคุมความเร็วในการเลื่อนเข้าและออกของก้านสูบความเร็ว และทิศทางการหมุนของมอเตอร์ไฮดรอลิกให้ได้ตามความต้องการ